สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิพามาใส่บ่วงหนูคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ นี่ครับบ่วงหนู มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่บ่วงคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาตะเว็นจักหน่อยครับ ไปครับ นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนา ไปทางนี้แหละครับมื้อนี้ ไปนี่แหละครับ ออกไปนี่ มื้อสองสามมื้อว่างหั้นใส่ทางนี้ครับ ใส่ไปทางนี้ มื้อนี้ไปเปลี่ยนทางก่อนครับ ไปครับ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะครับ มื้อนี้ใส่กับเหล็กนำครับมื้อนี้ คือเก่าแล้วครับ กับเหล็กสองสามหลัง ทางมันใส่บ่วงบ่ได้เนาะครับ ทางมันใหญ่ ทางก็งามๆ ครับ ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งกัน เป็นตามีขวยหนูบ่ครับ ทางนี้ ไปครับ มีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขวยหนูท้องขาว คือเก่าแล้วครับ ขวยใหญ่อยู่ ทางแล่นอยู่ครับ ทางเที่ยวอยู่ เป็นตาอยู่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันใส่ไว้นี่ครับ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง ทางงามๆ นะครับ ไว้ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปทางนี้แหละครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่แหละ นี่ครับ ขวยใหญ่อยู่ครับ นี่ขวยนี่ เป็นตาอยู่อยู่ครับ นี่พี่น้อง เฮ้ย อ่อนซ้อนเลยครับ ไปครับ สิใส่ไปนี่แหละครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาลุ้นกันครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วครับ ยามบ่วงกันครับ บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืกครับ นี่ ใส่หน้าฮูเลย บ่ถืก ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเนาะ หลังนี้บ่ถืกครับ ไปครับ ไปต่อครับ หลังนี้ผ่านซื่อๆครับพี่น้อง หลังนี้ผ่านซื่อๆ ใส่บ่วงกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหลังนี้ต่อครับพี่น้อง โอ้ย ถืกครับพี่น้อง ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว โอ้ย ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ถืกแล้ว นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ ไปละ โอ้ย หนูท้องขาวใหญ่เก่าแล้วครับ ไปครับ ปลดหนูแล้วครับพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ เป็นจังได หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ไปครับไป สิหมานบ่ครับมื้อนี้ ไปเบิ่งกันครับ ไปลุ้นนำกัน หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนี้ทางงามๆดอกครับ ไปครับ เป็นตาถืกบ่ครับ เป็นจะได้อีกบ่เนาะมื้อนี้ครับ หลังนี้ก็เงียบครับ เงียบ เงียบบ่ถืกเลยครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ยามมาหลายหลังแล้วครับ สี่ห้าหลังแล้ว บ่ถืกครับ หลังจากได้ตัวนั้น มาเบิ่งกันครับ สิเป็นจังใดต่อไปครับ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ถืกแล้วครับพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับ โอ้ย หมานอยู่ครับมื้อนี้ หมานคือเก่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับพี่น้อง หนูท้องขาวก็ได้ เฮ้ย มันซ่อนเลย นี่ครับพี่น้อง ปลดหนูกันครับ มองหันถืกหน้าฮูเลยครับพี่น้อง ย้ายมาใส่ทางพี้ครับบัดนี้ ใส่ทางพี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงครับ ไปลุ้นนำกัน หลังนี้บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ บ่ผ่านเลย ไปครับ สองแต้มแล้วครับมื้อนี้ มันจะได้อีกบ่ครับ เดี๋ยวละ พี่นั่นหอดเนาะ บ่วงอยู่ไส เอ้ย โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ฮอยหนูออกเด้ครับ ยังบ่ทันถืก บ่ทันแล่นมาทางบ่วง หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง เงียบแท้เนาะ อุ้ย หลังนี้พันซื่อๆ ครับ พันซื่อๆ ใส่ใหม่ก่อนครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถืกครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้บ่วงบ่เห็นครับพี่น้อง โอ้ย ตาย บ่วงบ่เห็นครับ เห็นแต่หมายครับ ตาย นี่ครับหมาย โอ้ พี่ครับพี่น้อง พี่ เห็นแล้วครับ โอ้ย มันถอนมาพี่ตัวนี้ครับ เกือบเป็นบ่ได้ครับ เบิ่งครับ ตัวใหญ่ครับเนาะพี่น้อง โอ้ย อยากขี้ตม ไปครับ พดหนูนะครับ ทางนี้เบิดแล้วครับ ทางนี้ใส่ 25 หลังครับ เบิดแล้ว 25 หลังได้หนูสามตัวเนาะครับ นี่ครับ ได้สามตัว สามแต้ม ลุ้นฝั่งพุ้นต่อครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ไปลุ้นนำกันครับ ทางนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ฮอยพันซื่อๆ ครับ โอ้ย บ่ถืกครับ มีแต่ฮอยขี้ดิน ขี้ตม ไปครับ มื้อเช้าก็สิถืกติครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะคืนนี้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ทันถืกครับ หลังนี้ก็เงียบครับ หลังนี้ก็เงียบคือกันครับพี่น้อง ทางมันข้ามมานี่ ข้ามถนนมานี่ครับ ไปครับ หลังนี้เป็นจั่งใดครับ หลังนี้ หลังนี้เงียบคือกันครับ นะครับ โอ้ย กับเหล็กลั่นซื่อๆ ครับ ลั่นซื่อๆ บ่ทันครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่กลับก่อนครับ ไปต่อครับพี่น้อง บ่ทันถืกอยู่ครับ บ่วงก็ใกล้เบิดแล้วล่ะครับ เงียบเลยครับ คือสิได้สามตัวนี่แหละครับ คืนนี้ กับเหล็กเป็นจั่งใดกับเหล็ก กับเหล็กหลังนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก หนูทางนี้คือบ่ทันออก เออ มันแม่นแล้วก็ถืก แม่นแล้วครับพี่น้อง แม่นแล้ว เฮ้ย ถอนบ่วงเลยครับ ตัวนี้ เฮ้ย วันที่ได้สามตัว บ่แม่นตัวนี้ โอ้ย ถืกแอวครับพี่น้อง ถืกแอวอีกแล้ว โอ้ย ถืกแอวอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวปลดหนูนะครับพี่น้อง ไปต่อครับพี่น้อง ได้สี่แต้มแล้วครับ คืนนี้ สี่แต้มแล้ว เดี๋ยวไปจักกี่หลังแล้วครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ หลังนี้ก็กับเหล็ก บ่ถืกครับ ไปครับ หลังนี้ถืกแล้วครับพี่น้อง นี่นั่งกูดๆ อยู่พี่ เฮ้ย ถืกคือกันครับพี่น้อง ถืกแอวอีกแล้วครับตัวนี้ อุ๊ย ตัวใหญ่คักเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่คัก จับหางก่อนครับ อย่ามันหลุด โอ้ อย่าปลดหนูนะครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ห้าแต้มแล้วครับ กัดเข่าเพิ่นมันปุยแล้ว ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เยอะ สองสามหลังนี่บ่ครับ น่าจะแม่น ประมาณสองสามหลังนี่แหละครับพี่น้อง หลังนี้ผ่านซื่อๆ ครับ ผ่านซื่อๆ ใส่บ่วงครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หลังนี้ผ่านซื่อๆ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ก็ผ่านคือกันครับพี่น้อง โอ้ย ทางข้ามก็บ่ถืกให้เนาะ ผ่านคือกันพี่น้อง ทางนี้ ไปครับ ไปต่อครับพี่น้อง หลังนี้พานคือกันครับพี่น้อง บ่วง หลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มันจบที่ห้าแต้มครับ คืนนี้ จบที่ห้าแต้ม ไปครับพี่น้อง มื้อเช้ามาลุ้นกันต่อครับ ไปครับ